ยืชทปรูมีเรื่องพืชทชิดมากนี่แปลงผลิตที่เต๋อฮงนี่คือแปลงข้าวโพดหวานแหล่งปลข้าวโพดหวานนี่ใหญ่มากสาาองภาคการวันนีอ้อุณหภูมิ17สิบาจ็ดองศาฮะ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  340 ah, đô la, 340 đô la, 3.500 đô la. Giá là 4000, là 1 mẫu đất, 6000 đến 7000. Mấy cái gì? Mỗi mỗi sinh một có. Oh, sinh một kỳ có không? cái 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 This order sweet corn. วันหมู Temple Diosua t uh, h yeah. o <For S 3> more 1000 kg. วั e หมูวัน thousand t kg. วันหมูคือหนึ่งพันตันนะวันหม n วันหมู่เคยีเท่าไหร่วันหมู่โ0 0เยนฟต้าเชียนได้4 0 0สนเหียเลยมันออกดอกแตไม่เอยัดขึ้นเลมันดวสูงมู่หนึ่งก็คือครึ่งไรใช่ไหมมูหนึ่งหนึ่งมูครึ่งไรครึ่งไรนี่ได้ส0่พันด่วนนะครับสี่พันยวนก็2,000มบาท

ก็เก e บนไปไอวีเก็บขึ้นไป Very เดียว h ันนี้ผม t ต name of quality ิตัวอ name sp s p 9ก้ pharmacy original f r o m a c เ but now is changed to Chinese ้องเห็นนะครับว่าแปลงปลูกเขาโพดหวานให,หญ่โตจริงๆของเจอหกนะครับเจอหชุดลูกกูลูกานะครับ มาจากเมืองก็ทำมาคือสี่สิบนาที